สวัสดีค่ะ เย้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะซอฟก็จะมาทำอะไรแปลกๆใหม่ๆกับตัวเองนะคะ คือเรื่องมันมีมาอย่างนี้ค่ะว่า คือมีหลายคนนะคะ inbox มาบอกว่าพี่ซอฟซอฟอยากเห็นซอฟพี่ซอฟเล่นเกมเออแบบเล่นเกมให้ดูอยากเห็นพี่ซอฟเล่นเกมนะคะเหมือนคือเราเป็นคนชอบเล่นเกมอะแต่เรารู้สึกว่าเล่นเกมไม่เก่งคือคือเล่นอะชอบเล่นไงเออมันสนุกแต่อาจจะแบบเล่นไม่เก่ง วันนี้นะคะซอฟก็เลยพยายามหาเกมที่คิดว่ามันน่าจะ เหมาะสมกับตัวเองที่สุดที่คิดว่าตัวเองน่าจะรับมือมันได้นะคะคิดว่าตัวเองน่าจะเล่นได้ก็เนี่ยไปเจอมาอยู่เกมนึงนะคะ ดูก็มันเกมอะไรวะเนี่ยภาษาญี่ปุ่นนะ เพื่อนบอกว่าเฮ้ยเกมนี้แกน่าจะชอบนะลองเล่นดูแล้วก็โอเค เราก็ไม่เคยเล่นเนี่ยเล่นครั้งแรกเล่นไปพร้อมๆกัน เกมมันชื่อว่าอะไรวะอ่า Mario Neko เงี้ยวเงี้ยวเนโกะนะคะโอเค เราจะเริ่มเล่นกันแล้วมา หน้าตามันก็ดูคล้ายๆมาริโอนะเห็นเพื่อนบอกเหมือนมาริโอเป็นเวอร์ชันแมวแกเล่นเถอะสนุกคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือก็ต้องกดอะไรเนี่ย press enter press enter เฮ้ย press มันเขียนผิดนี่หว่ามันต้อง P R E S S สิช่างช่างไม่เป็นไรค่ะจะแบบมี meaning ลึกซึ้งอ่ะพร้อมนะพร้อมแล้วนะหนึ่งสองสาม enter นะมาแล้วมาแล้ว อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ กระโดด เฮ้ย กระโดดดิ space bar อ่ะไม่ใช่ อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบได้ปะเนี่ย ทำไมมันยิ้มให้เราอะ เฮ้ย นาย นาย นายน่าเหยียบได้ ทำไมพระอาทิตย์หน้าตามันจุ้มมิ้มจังเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาริโอมันต้อง มันต้องกระโดดเก็บได้ดิ เฮ้ยทำไมเมื่อกี้เรากระโดดสูงจัง อ๋อ ต้องกดนานๆ ไม่มีอะไรหรอมั้ง มา แล้วก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล่องอะไร ดูดิ เราต้องเก็บเหรียญ ทุกครั้งเราจะเก็บเห็ดนะคะ อันนี้มันคือเห็ดปะ อันนี้ อันนี้คือเราเก็บได้ใช่ไหม ได้ปะ เอาไงดี เอาไม่เอาไว้มันตายไม่ตาย เก็บเห็ด ไม่ตาย มันพูดอะไรวะภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออก เอาใหม่ อย่ามายิ้ม ไม่เชื่อแล้ว นายไม่เป็นมิตร เรารู้นี่ เหยียบเลยนี่ นี่ ดูแลดูจะมี skill ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา เฮ้ยเฮ้ยจะเก็บเหรียญเฮ้ย อะไรเนี่ย แล้วทำไมมันตันตัน ช่างมันไม่เป็นไรเฮ้ย อะไรอะ อะไรโผล่วะ ไม่ได้ลงท่อ ตัวอะไรโผล่มาแมวน้ำปะ หรือตัวอะไรบินมาฉุบเร็วมาก เอาใหม่ ตั้งสติดีๆ เหยียบ เอามาเหยียบ มันมันกระโดด control ยากจังเลยอะเหยียบดิเหยียบ เหยียบ เหยียบ เออ เหนื่อยนะคะ แค่การเล่นมาริโอ เหรียญ เหรียญ เก็บ เอาไงดีอะ เอาไงดีวะ กระโดดไปก็ต้องตายแน่เลยอะ ยีบ มันจะยิ้มใช่ไหม เราก็ เอออย่ายุ่งนะล่อมันไป ไปแล้วแล้วเราก็กระโดดอุ๊ย เอ้ยได้แล้วฉลาดว่ะ ทำไมเราฉลาดอย่างนี้อันนี้มันไว้ใจได้ไหมเนี่ยเหยียบกันดีกว่าเหยียบ เหยียบ <laughs> จะเหยียบ เฮ้ยมีชีวิตลบหนึ่งด้วยอ่ะนึกว่ามีสองชีวิตเออดีนะมีชีวิตลบหนึ่ง ขอมาสิฉันไม่กลัวนายหรอกฉันรู้นายแล้วไม่เหยียบก็ได้ไม่อยากเสี่ยงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำบุญทำทานนะคะปล่อยเดินไปอ่าเราเก็บเหรียญแล้ว <laughs> ค่า อี เอ็กซ์ พี มันเพิ่มขึ้นแต่ เอช พี มีเท่าเดิมคืออะไรวะเนี่ย ไปแล้วไปแล้วเยี่ย พร้อมไหมพร้อมหนึ่งสองสาม บอกว่าทำไมมันมีสองตัวสามเฮ้ยอ๋ออ๋อลงไอ้ลงได้ว่ะเฮ้ยทำไมสั่นนะ เฮ้ยลงแม่งบินไปไหนวะ บินไปไหนอ่ะอ้าวตายซะงั้นอ่ะ เฮ้ยไม่ตายแบบ <laughs> บินลงท่อแล้วบินหนีเลย อะไรวะไม่เคยเจอเกิดมาไม่เคยเจอใครเป็นคนเขียนเกมเครดิตก็ไม่มี โอเค ได้ ท่อในเกมนี้จะไม่มีโบนัสแต่อย่างใดและเป็นการที่ไว้ใจไม่ได้ค่ะเอาไหมไม่ จาดาดาม จาดา เอ้ยจะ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 เออน่ะเก่งขึ้นแลดูมีเลเวล เอาจริงๆนะ <laughs> ไม่กล้าผ่านเลยอะ ชวิง เอ้ยจะ เฮ้ยอะไรวะตายแล้วตายคนอะไรอะลบสี่แล้วอะไม่สนแล้วไม่เอาแล้วไม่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 เกือบโดนเอาใหม่ เหรียญต้องเก็บปะ เอาเก็บหน่อยเป็นพิธีเนาะไหนๆก็เล่นเกมเนาะ เก็บหน่อยเป็นพิธีเออ จุงยิงงยิงงยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ยรอดรอดแล้วรอดแล้วรอด ต่อไปต้องวิ่งผ่านให้พ้นเอ้ยจึ๊ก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 เอ้ยเออได้ละเอ้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเว้ยเฮ็ดเฮ็ดเอ้ยอะไรวะ ไม่เขียนอ่ะเอ้ยมันหินมันหล่นนะเจ้า อะไรอ่ะ มีอย่างนี้ด้วยอ่ะเอาเห็ดมันล่อดีกว่า ต่อไปนี้ในเกมนี้ อย่าเชื่อใจเห็ด อย่าเชื่อใจทางอย่าวางใจกลมๆแล้วจะทนเจอเห็ดไม่ใช่ ไม่เอาเห็ดแล้วไม่เอาไม่ไม่เราไม่ยุ่งเรามุ่งไปข้างหน้าเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเฮ้ยพุ่งชนเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ มันมีกล่องนี้ลบเจ็ดแล้วเนี่ย แม่หนูจะสู้เพื่อแม่ สู้เพื่อแม่ สู้เพื่อแม่ แม่จ้าสู้เพื่อแม่ แม่บอกอยากให้สู้ให้ไหมเนี่ยแม่ถามอะจึ๊กจึ๊ก อาจ้าได้แล้ว กระโดดข้ามผ่าน มันจะต้องตกลงมาใช่ไหม เก็บเห็ดไม่หลงกลเลยเว้ย เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ bye bye เห็ดเรายอมทิ้งเธอแล้วแต่เพื่ออนาคตอันดีงามของเราเราต้องยอมว่ะ ไอ้เจ้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวน้ำมาจากฟ้าอะไรวะ อ๋อเมื่อกี้มันพุ่งขึ้นอ๋อเมื่อกี้มันไงตอนแรกมันพุ่งขึ้นไงมันก็เลยพุ่งลง เฮ้ยธงธงธงอยู่ข้างหน้ากลัวว่ะ ไม่เชื่อมันอะไม่กระโดดดีกว่าค่อยๆลง เอ้ยจ๊ะจ๊ะเออไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหม เฮ้ยเหรียญมาเป็นล้านแอบฉลาดว่ะไม่หลงกลหรอก มันจะมีอะไรตกมาจากฟ้าอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวนั้นมันจบยังไงอะด่านนึงอะคือ มันต้องรูดเสาธงใช่ไหม เอ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ยเอ้ยอันน่ะเออไม่ได้แอมหรอกต้องเก็บธงใช่ไหม อ๋อ เก็บธงได้เฮ้ยมีดาวดาวดิ้นได้ดาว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 เราอยากได้ดาวดาว <laughs> อะไรวะ ตายเพราะดาวเฮ้ยดันใหม่อ่ะ แล้วมันมีทหารอะไรเนี่ยทหารอมยิ้มเหรอ อ๋อ ธงคือ checkpoint ไม่เอาดาวแล้วดาวยามาดาว <laughs> ซอฟ เอาใหม่ เราตั้งสติให้ดีๆนะซอฟ ทำไมตัวอื่นเดินผ่านแล้วไม่ล้มมันทำไมเราเดินผ่านปุ๊บล้มนะ เฮ้ยจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บจุ๊บอ่ะ วิ่งกลับไม่ทันโอเคมันอยู่ช่องนี้นะ ไม่สน <laughs> ไม่เดินพื้นแล้วเราจะเป็นคนไม่เป็นคนเดิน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 หล่นหล่น เหนื่อยนะเนี่ย ลบสิบสามแล้วอ่ะ ดีนะดีนะดีนะเฮ้ยผ่าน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  จะมีตัวอะไรบินขึ้นมาหรือร่วงลงไปอีกไหมเนี่ย นั่นต้องมีอะไรแน่เลยอ๋อไม่มีว่ะ เอ้ยดีเอ้ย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 รู้ทันเฮ้ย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 ไม่น่าลงเลยเฮ้ยดูดไอ้ไม่น่าลงอ่ะไม่น่าลงตายเลย ไม่น่าลงเลย ลบสิบเจ็ดแล้วค่ะเพื่อนๆ ซอฟลบสิบเจ็ด ไม่นะ ไม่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  ไม่ ไม่ ได้แล้วเราจะไม่เชื่อใครอีกอีกอีก เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ยิ้มยิ้มนี่เราหมั่นไส้มันว่ะ ขอรอบสังหารได้เหรอนะ เอ้ยอย่า เอ้ยจะจะ รอบสังหารไม่สำเร็จครับนายท่านเรา มันได้ตายที่เดิมไม่ไม่ไม่ ลบสิบเก้าละเอาสิดูสิมันจะได้สักกี่ชีวิตฮะซอฟ เธอจะตายอีกสักกี่ชีวิตกันซอฟอย่าตกลงไปนะซอฟอย่าไม่ไม่ไม่นั่นแหละดีมากซอฟเธอเกือบฉลาดแล้วอีกนิดเดียว ตายซะ ตายซะได้แล้วนี่ มันจะมีอะไรอีกปะแบบดึงดื๋ยดึงดื๋ยอะไรเงี้ย เอาจริงๆนะอยากลงท่อแต่ไม่กล้าลงเอาลองหน่อยไหมเผื่อมันมีอะไร ลงไม่ลงลงไม่ลงลงปะลงดีไหมลงลงไม่ลงลงไม่ลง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 อ่ะลงไม่ได้ เฮ้ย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  ยี่สิบเอ็ดแล้วนะอายุป่ะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ซอฟสู้สู้ ซอฟสู้ตายซอฟทำได้ไว้ลายสู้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 เราต้องขึ้นข้างบนเราต้องสู้สู้แล้วเราก็ตายอีกแล้ว เอ้ยจริงๆเราไม่ต้องไปเสียเวลาตรงนั้นก็ได้นะเนี่ยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาสว่างตาสว่างเหมือนได้แบบบรรลุธรรมเอ้ยจ๊ะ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  จ๊ะไอ้ยาไอ้ยา เฮ้ย โดนพระอาทิตย์ไม่ได้ เกลียดว่ะอะไรวะ อยู่ดีๆพระอาทิตย์แยกเขี้ยวใส่อ่ะ ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหม ใช่ไหม อะไรวะเนี่ยหรือมันแรนดอมต่อด่านปะ เอ้ยจะจะเฮ้ยเรากลัวไอเนี่ย เอ้ยจะจะเห็นไหม เราจะผ่านยังไงอะฮะแล้วลบยี่สิบห้าแล้วมันเกินอายุเราแล้วไม่ เดี๋ยวนะตั้งสติ ซอฟเธอต้องมีสติ สติและสตังค์แล้วเธอจะมีปัญญาแล้วเธอจะข้ามนี่ไงเป็นไงฉลาดละ ไอ้ดวงจันทร์เราไม่เชื่อเธอแล้ว เอาไงเดียผ่านไงอะ เฮ้ยมันจะต้องมีแบบบล็อกบล็อกอะไรปะวิ่งผ่านไปก็โดนอะ ไอ้จะมันจะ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 ตีอะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยมาทำไมตรงนี้เออรอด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  เสาธงอยู่ข้างหน้า เชื่อได้ปะ <laughs> ไม่ใช่ไปปุ๊บแล้วแบบ ไม่จะหลุดจะหลุดมาจากไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้กดนะมันเดินเองอะ เอ้ยจันเจ้าขอข้าวขอแกง ขอลายแทงให้หนูผ่านด่านไม่ใช่ ช่วยด้วยสอบสอบเอ่ยสอบสอบเล่นเกมไม่ผ่านสอบเธอต้อง เธอต้องช่วยตัวเองแล้ว หนูขอลายแทงไม่ได้ อะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่ แค่สามสิบสองชีวิตเอง มันไม่เท่าไรหรอกนะซอฟเธอต้องสู้ต่อไปไอ้ไอ้ไอ้เนโกะ เอามาลิมาเล่นนี้เผื่อแบบเป็นแมวเหมือนกันมันจะช่วยได้ เอ้ยให้ตายก่อนเพื่อ safety first ในในในได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มา ด่าน สู้กับ ลูกเห็บลูกเห็บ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 กระโดดทำไมวะ สามสิบสามชีวิตยังลูดเสาธงไม่ได้ชีวิตช่างอาภัพนะเนโกะ เออเนโกะเนโกะโกะ ทำไมต้องเป็นแมวด้วยอ่ะ หรือเพราะแมวมันมีเก้าชีวิต ไม่นะนี่เล่นมาสามสิบกว่าชีวิตแล้วเนี่ยบวกสองตอนแรกก็เนี่ยสามสิบห้าชีวิตแล้วนะ เอ้ยจึ๊ดจึ๊ดอ่า ดูมีวิวัฒนาการมา สู้มันมาขั้นไหนนะเฮ้ยจึ๊ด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 เอ้ยเฮ้ยดวงจันทร์อีกแล้วสูงขึ้นไปหน่อยดิเฮ้ยลบสี่สิบหรอจริงปะเนี่ยนี่เราเล่นมาสี่สิบกว่าชีวิตแล้วเหรอ ทำไมเรากากอย่างเงี้ย โคตรนูบ ทำไมซอฟกากอย่างนี้เพื่อนๆลองไปหาโหลดมาเล่นนะคะแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่ามันแบบ มันมหาปลัยมากอะ ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร นี่นี่ อย่างนี้ต้องคอสองเราต้องฉลาดแล้ว มามันประมาณอันนี้ใจไหมไหมไหมเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหน อยู่ดีๆมีตัวนึงเทินมาอุ๊ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บมา คืออันนี้มันต้องแบบเกาะเลยจะฟิวฟับฟับอ๋อ เข้าใจแล้วไอ้ที่มันมันฟิวมาเราก็ต้องแบบกึบกึบอ่าแบบมีสเต็ปลบสี่สิบสอง ซบเนี่ยแหละเลขคู่เลขสวยเธอต้องผ่านด่านนี้ ด้วยเลขสี่สิบสอง มันคือเลขนำโชคเอาเอาจริงเลขไหนก็นำโชคอะ ผ่านสิเออเอ้ยเอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ มันเลิศนะ เอ้ยหรือมันเป็นพื้นท่าแว็กวะ เฮ้ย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 อันนั้นนั่นนั่น เอ้ย หนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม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  เนี่ย เรามีสเต็ปหนึ่งสองสามรอแล้วก็หนึ่งสองสามจำมาจำเออเฮ้ยดีดีดี หนึ่งสองจำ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 หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามจำซ้ำซ้ำจะไม่ซ้ำก็ตรงนี้เอาใหม่ หนึ่งสองสามอ่ะจะมาจะกึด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 ไม่ทัน มอบตัวกับแมวน้ำ ฮ่า ทำไงถึงจะผ่านด่าน หนอพ่อหมอเอาใหม่ อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย อือเจอ อือจึ๊บจึ๊บ จึ ดึบ จึม ดึบจึม มา ตรงไปนะคะ เอาคีย์บอร์ดมันเริ่มคีย์บอร์ดเสี่ยวทุกที่เราร่วงมาเนี่ย ตอนนี้คีย์บอร์ดก็เริ่มจะแบบ เริ่มเริ่มแห้งๆนะคะ เอาไงอ่ะมันมาแบบฟลูเลยใช่ป่ะมันฟูมา เอาละพร้อมนะพร้อมนะพร้อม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 หนึ่ง สอง สาม อ่ะจึ๊ดเอ้า ไม่ใช่ว่าเหยียบได้เหรอ ตายซึ่งเงินอ่ะ หกสิบเอ็ดชีวิต หกสิบเอ็ดชีวิตที่มันผ่านไป เสียใจ นิ้วจะล็อกแล้วผ่านเถอะนะ เราทำอะไรตรงไหนพลาดนะเนี่ย เราพลาดตรงไหนอะ เหมียวเหมียวก็บอกเราสิเราทำอะไรพลาดตรงไหนอะอย่าทำลายเราอย่างนี้สิเหมียว เหมียวไปถึงตัวละครนะคะ อินจัดอินจัด มาดิมามา เอ้ยจุ๊บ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 เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งอ๋อโอเค ห้าสี่สามสองหนึ่งเอ้ยจะอ่ากระโดดได้แล้ว เหนื่อยตรงเนี้ย คือมันไม่ผ่านสักทีอะ เฮ้ยจึ๊บจึ๊บอืม พร้อมนะ หนึ่ง สองสาม เฮ้ยมันผ่านแล้วทำไมอะทำไมมันเด้งกลับไปอะ replay replay เมื่อกี้ผ่านแล้วทำไมมันเด้งกลับไปอะ หกสิบห้าชีวิตกับหนึ่งด่าน แม่เจ้าแม่เจ้าแม่เจ้า แม่ชื่อเจ้าเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไกลแล้วซอฟซอฟกลับมาเนโกะอยู่นี่ ใครตั้งชื่อว่ามาริโอเนโกะฟังดูน่ารักเกินความเป็นจริงต้องชื่อแบบ เหมียวนรกเนโกะกับการผจญภัยอันโหดร้าย <laughs> ชื่อก็โหดร้ายไปเอาไหม ตั้งสมาธิลมปราณ ซอฟเธอทำได้ จริงจังไปไหนวะเนี่ยก็แค่เล่นเกมนะซอฟยังไม่จริงจังขนาดนี้เลย ว้าว จัวโก ชโฮโฮ บโฮโฮยูจูโจ เฮ้ยไอ้พาเซฉันผ่านแล้วแต่มันยังไม่จบด่านว่ะ ผ่านแล้วแต่ไม่จบด่านแล้วไงต่อเข้าบ้านได้ไหมเข้าไม่ได้ ไม่กล้าเดินต่อไปเรากลัว เฮ้ย ไม่ให้ไปหรอ หรือมันต้องลง กลัวลงแล้วตายอ่ะอุตส่าห์ผ่านอ่ะ เฮ้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างดี หนึ่งสองสามย้อนตกอ่ะไม่ตก ตกแล้วคือผ่านใช่ไหม อ่ะลองลอง นี่ผ่านปะเนี่ย เฮ้ย ตาย อะไรอะแล้วมันจะผ่านยังไงอะ เฮ้ยอุตส่าห์กระโดดข้ามผ่านแล้วอะอุตส่าห์กระโดดผ่านแล้วซอฟเธอใกล้ความเป็นจริงแล้วเอาใหม่ อุตส่าห์กระโดดผ่านแล้วอะมันต้องยังไงอะ มีเงียบให้ลุ้นด้วยนะ เกมไม่ใช่ธรรมดา มีเงียบให้ลุ้น กระโดดผ่านแล้วแล้วไงต่อ เฮ้ยเฮ้ยตายอะ เฮ้ยตายอะเมื่อกี้กระโดดข้ามแล้วแล้วยังไงต่ออะเอ้ย เอามาใจเย็นๆรอคิวไว้ซอฟ เธอทำได้แล้วตั้งหนึ่งครั้งมีครั้งที่หนึ่งก็ต้องมีครั้งที่สองนะคะ เออ มาเออเออจ้าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เริ่มมีรู้สึกแบบชีวิตยังไม่พรุ่งนี้เสมอ รู้สึกมีความหวังในการเล่นเกมมากขึ้นนะคะ มาสิไอ้เจ้าลูกชิ้น จะเอ็นหมูลูกชิ้นเอ็นไก่ลูกชิ้นเอ็นปลาก็ไม่สนละ เนี่ยรู้สึกแบบมีความมั่นใจในการเล่นมากขึ้น พร้อมนะหนึ่งสองสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเอ้ยเฮ้ยมันจะผ่านแล้วว่ามันอีกแล้วว่าไม่เอาแล้วจะฟ้องสตีฟจ็อบส์ เฮ้ย แปดสิบหกชีวิต เรียนท่านผู้เล่นเกมขณะนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วแปดสิบหกครั้ง การุณาผ่านด่านโดยด่วนค่ะ อาการเซ็งๆมันเริ่มอีกแล้ว ฮัลโหล มาริก็หายไปเลยมาริไม่ให้มาให้กำลังใจเลยอะงอน อะไรวะเล่นเกมไม่ผ่านไปพานงอนแมว ใจเรื่องไหมเนี่ยน้องซอฟ พูดอยู่คนเดียว มาแล้วนะอุ้ยจ้าจ้า จรวดทำอะไรเราไม่ได้ทำไมนะ คิดว่าตานี้จะผ่านไหม <laughs> ชักเหนื่อยแล้วไปไม่ไปหนึ่งสองสามฉันทำได้สิเอ้ยเอ้ย เย้ผ่านอีกแล้วเดินเข้าบ้านได้ยังยังไม่ได้เหรอเดินข้างหน้าเมื่อกี้ตกใช่ป่ะ ทำไงต่อวะ มีอะไรในพุ่มไม้ไหม กระโดด เฮ้ย เฮ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านชนะแล้ว ผ่านด่านเลย เฮ้ยยังไม่จบอีกอะเนี่ย เฮ้ยอะไรมีภาษาญี่ปุ่นขึ้นเฮ้ยยังมีต่อยกับไม่เอาแล้ว เหนื่อยแล้วอ่ะด่านเดียวเล่นตั้งนานแล้วเนี่ยคือตอนแรกเพื่อนกะแบบว่าซอแก้วไปเล่นนะแก้เครียดปรากฏเล่นเสร็จเครียดกว่าเดิมอ้าให้ตายเถอะเฮ้ยแต่ดีใจผ่านแล้วก็ เหนื่อยแล้วก็วันนี้นะคะพอก่อนแล้วกันด่านหนึ่งเหนื่อยมากนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ดูนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปพักก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย